ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็อยู่กันที่ร้านพี่หลวงรีสอร์ทที่ริมเขื่อนกระทูนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับเจ้าของร้านพี่หลวงรีสอร์ทคือพี่เอค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะที่ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณ15-16 ปีแล้ว
อ๋อค่ะ เขาจะเน้นแบบมีอาหารอะไรแบบเป็นทีเด็ดของร้านบ้างไหมคะ
มีเมี่ยงปลาช่อนพวกปลาธรรมชาติ ปลาทับทิมอย่างเงี้ยก็เป็นหลักเพราะว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาคือปลาทับทิมจะเป็นหลักเลยเพราะว่าเป็นปลาที่เลี้ยงในกระชัง
ค่ะ เลี้ยงเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเปิดปิดร้านประมาณกี่โมงอะคะ
เปิดนี่10 โมง10 โมงครึ่งแล้วก็ปิดประมาณ3 ทุ่ม
ไม่เว้นวันหยุดราชการ
มีค่ะ มีวันหยุดด้วยพนักงานวันที่
อ๋อ
18 19ค่ะ
อ๋อของทุกเดือนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วที่นี่ก็มีที่พักด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีตอนนี้มี
ค่ะ
11 หลัง
11 หลัง
แต่ว่าเพิ่งสร้างเพิ่ม 3 หลังยังไม่เสร็จ
อ๋อค่ะ ที่พักก็ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
มี 400 500 600 600จะเป็นเตียงคู่ เตียงเดี่ยวจะเป็น
อืม
500
ค่ะ
ไม่แพง
ค่ะไม่แพงค่ะจะเน้นอยู่กับธรรมชาติใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่ค่ะง่ายๆ
ค่ะ
อยู่ง่ายๆกับธรรมชาติ
ค่ะช่วงเทศกาลไหนบ้างคะที่คนเขาจะมาเยอะมากที่สุด
ก็วันแม่นี่ก็คนเยอะนะ เพราะทุกคนก็กลับมาหาแม่กัน
อ๋อ
แล้วก็ช่วงปีใหม่
ค่ะ
ปีใหม่ก็เยอะ
อ๋อค่ะ ค่ะคนก็มาทยอยมากันเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเทศกาลนี้จะแบบว่าเยอะมาก แน่นมาก
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเผื่อมีใครสนใจจะมาติดต่อแบบขอพักอะไรที่นี่สามารถติดต่อได้ไงคะ
ก็เบอร์โทรเลยค่ะ เบอร์โทรร้าน
ค่ะ
075 354 843 แล้วก็มือถือ 081 376 1909
ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอขอบคุณคุณพี่เอนะคะไว้ตรงนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ยินดีจ้ะ